คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ ลงสนามทั้งหมดถึง 8 คู่ครับ และ 2 คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง nba222 วันนี้ครับ โดยคู่แรกพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันเจอกับวอชิงตันวิซาร์ดตอน 8 โมงเช้า และเวลาถัดมา 9 โมงตรงครับ เป็นทางด้านฮูสตันร็อกเก็ตจรวดเจอกับ LA Clippers ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ สรุปผลงานหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ครับ ก็เป็นการให้ทัศนะของจารย์เจ 11 กรกฎาคม 2025 ให้ไว้ 2 คู่ คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์ครับ เจอกับคลิฟแลนด์คาวาเลีย ก็เป็นทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ครับ สามารถเอาชนะไปได้ 116-115 ซึ่งคู่นี้ครับ คิดว่าไปทางฝั่งสกอร์สูงตามทัศนะจารย์เจก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบตั้งแต่ควอเตอร์แรกครับ สกอร์รวมทั้ง 2 ทีม 231 ครับ ข้ามราคาเปิด 183 แบบสบายๆ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็ไม่มีปัญหาครับการพบกันระหว่าง 2 ทีมใหญ่พญากวางมิลวอกกี้บัคส์กับไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ต ซึ่งในคู่นี้ผมไม่แนะนำให้เลือกฝั่งเช่นเดียวกันครับ ให้ไปที่สกอร์สูง 172-173 ครับ และสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดครับทั้ง 2 ทีมเล่นกันได้อย่างสูสีผลัดกันนำผลัดกันตามครับ และสุดท้ายเป็นมิลวอกกี้บัคส์สามารถเอาชนะไปได้ 90-89 เอาชนะได้แค่คะแนนเดียวเท่านั้นสกอร์รวมสูง 179 ผ่านราคาเปิดแบบสบายๆอีกหนึ่งคู่หวานเจี๊ยบทั้ง 2 คู่ครับ โดยที่การวิเคราะห์ในวันนี้พระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับเจอกับทางด้านวอชิงตันวิซาร์ด โดยฟินิกซ์ซันครับนำโดยดาวรุ่งอย่างโคบี้เบรียครับยูริคอลลินส์แรนดันครับพอรู้จักกันอยู่บ้างรวมถึงโอโซอิโคดาโรส่วนเซนเตอร์ครับเป็นเซนเตอร์ผิวสีอย่างแคมเมนมาลาช ส่วนวอชิงตันวิซาร์ดนำโดยเอเจจอห์นสันครับบ๊อบคาริงตันก็พอรู้จักกันอยู่บ้างครับวิกกี้แบล็กเคชอนจอชครับแล้วก็อเล็กซาครับผู้เล่นของทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดก็ลงไปเล่นในรับชุดใหญ่ใน NBA Regular Season อยู่หลายคนครับอเล็กซากับเคชอนจอชนี่ก็เล่นดีครับ เทียบฟอร์มในวันนี้ครับก็มองว่าวิสาดเองครับก็ดูดีครับไม่ได้เป็นรองทางด้านฟินิกซ์ซันสักเท่าไหร่ครับ แต่ในคู่นี้ครับก็ดูแล้วว่าค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันครับ เนื่องจากเป็นบาส NBA Summer League คงไม่ได้เต็มที่อะไรมากมายครับ แต่ความน่าจะเป็นในเกมนี้สกอร์สูงกว่า 178 น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับ เป็นเกมแรกของทั้ง 2 ทีมน่าจะยิงกันเละ ไปกันต่อที่คู่ที่2 Houston Rockets เจอกับ LA Clippers โดย Houston Rockets ครับนำโดยดาวรุ่งอย่างเน็ตวิลเลียมส์ในตำแหน่ง Small Forward ครับ ส่วนผู้เล่น Point Guard และ Shooting Guard เป็นเควันแฮร์ริสครับกับรีดเชฟเพิร์ด Power Forward ครับเป็นคาเมรอนแมทธิวครับ ส่วนเซนเตอร์ตัว rebound ใต้แป้นเป็นเอนฟลีเดนเต้ ส่วน LA Clippers ครับนำโดยคอบบี้เซนเจอร์ครับ แคมคริสตี้ครับ จอร์แดนมิลเลอร์ เทรตินฟลาเวอร์สครับ แล้วก็เยนิกโคนัน เดนนอสโฮเซอร์ โดย LA Clippers เองครับก็เป็น line-up ดาวรุ่งทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ แต่ผู้เล่นของ Houston Rockets เอง ก็ดูเป็นที่รู้จักกันอยู่มากกว่าครับ แต่อย่างไรก็ตามในเกมที่มาดวลกันในเกมแรกแบบนี้ครับ ในศึก NBA Summer League ครับ คิดว่าดาวรุ่งทั้งสองทีมน่าจะสู้กันแบบเต็มที่คงไม่มีใครยอมใครครับ ไปในแนวสกอร์สูงคู่นี้อีกหนึ่งคู่ก็น่าสนใจกว่าครับ 183 น่าจะข้ามฟากไปที่แดนสูงได้ ทัศนะจารย์เจ 12 กรกฎาคม 2025 ครับ ในช่อง NBA 222 ผมแนะนำไปสกอร์สูงทั้ง 2 คู่ครับ เนื่องจากผู้เล่นเองครับ ผู้เล่น line-up ตัวจริงก็ยังไม่แน่นอนครับ วอชิงตันวิซาร์สูงกว่า 178 ครับ แล้วก็ฮูสตันร็อกเก็ตสูงกว่า 183
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ